เฮ้ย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  PS5 ตัวนี้แหละเอามาราคาเลย
อันนี้แหละที่มันใส่แผ่นได้อ่ะ
เครื่องเนี่ยมันโหลดเกมได้ด้วยใช่ปะ
ได้ดิได้ทั้งโหลดได้ทั้งใส่แผ่นเลยอะพี่บอกเลยเกมฟรีเพียบ
เจ๋วเขาอยากเล่นเกมทำอาหารอะ
โอ้เกมทำอาหารก็มี
อืมแล้วมีเกมสไปเดอร์แมนที่น้องอยากเล่นปะ
พี่บอกเลยน้องมีหมดอะ
แจ๋ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเจ๋วอย่าเพิ่งดีใจ
ไม่อะ
ใช่มีอะไรเหรอ
นั่นดิมีอะไรอะ
เราจะมั่นใจได้ไงว่าแม่จะซื้อให้
เออนั่นดิ
ไม่ต้องห่วงเจ๊ก็ใช้แผ่นเดิมของน้องไง
อ๋อแผนปั่นแม่ใช่ปะ
ใช่ใช้ได้ตลอด
จริงด้วยฝากพวกเรางั้นไปปั่นแม่กันให้แม่ซื้อ PS5 อืม
เราต้องทำได้
เอ้า มีอะไรลูก ลอกเกมมาทำไมอ่ะ
เครื่องเกมที่แม่ซื้อมามันพังแล้วอะมันเล่นไม่ได้แล้วอะ
อ๋อ ของมันถูกอ่ะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละลูก มันก็เลยพังง่าย
เฮ้ยเสียดายจังอยากเล่นเกมกดจัง
เอ้า เข้าดราม่าซะงั้นอ่ะ เออ เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ไหม
ซื้อใหม่แต่มันก็พังแม่ก็พูดอยู่ว่าของมันอะไม่ดี
เออ จริงแฮะ เอางี้สิซ่า เดี๋ยวแม่ไปหาซื้อเครื่องดีๆให้
เครื่องดีๆที่แม่พูดอะมันต้องดีมากเลยนะถึงจะได้ไม่พังง่ายอะ
ใช่ใช่ใช่ มันต้องซื้อให้มันดีหน่อย มันจะได้พังไม่ง่าย แล้วตอนนี้เขาใช้เครื่องเกมอะไรกันนะ
เพย์ห้าเลยแม่แข็งแรงทนทานแถมเกมเยอะแล้วสนุกด้วย
ฮะ ตอนนี้เพย์ห้าแล้วเหรอ ตอนสมัยเมื่อก่อนแม่สาวๆแล้วแม่เล่นอ่ะ มันแค่เพย์หนึ่งเองนะ แล้วทำไมเราเปลี่ยนอารมณ์เร็วจังเนี่ย
อ๋อ พอดีตื่นเต้นนึกว่าแม่จะซื้อเพย์ห้าให้
อ๋อเหรอ
ใช่แม่เออแม่เราเอาเนี่ยไปให้พี่ชิวอะซ่อมกันเผื่อใช้ได้
เออ ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าซ่อมได้แม่จะได้ไม่ต้องเสียตังค์อ่ะไปไปลงยกไปลูกไป
เท่าที่ชูดูนะแม่ มันน่าจะไปต่อไม่ไหวแล้วแหละ
เหรอ ชิว แต่ว่าเครื่องมันพังนะ ไม่ได้เกี่ยวกับจอย แล้วทำไมชิวไม่ดูเครื่องอ่ะ ชิวไปดูจอยทำไม
อ๋อ แม่ สายเกมเมอร์ของชิวอะดูแค่จอก็รู้แล้วว่าเครื่องอะมันไหวหรือไม่ไหว นี่แม่ดูจอยนะ จอยอย่างเงี้ยมันบ่งบอกว่าเครื่องเนี่ยถึงคราวอวสานแล้ว มันต้องเปลี่ยนใหม่
อ๋อ เทพชิวว่างั้น
ใช่แม่พี่ชิวอะอย่างเทพแล้วแค่จับจอยอะก็รู้แล้วว่ามันอะไปต่อไม่ไหว
เหรอ สรุปต้องซื้อใหม่ ใช่ปะ
ใช่
ใช่แม่ ก็คงต้องเปลี่ยนใหม่แล้วแหละ แต่สมัยเนี้ยเขาไม่เล่นเครื่องเกมแบบนี้แล้วเขาเล่นเพลงแล้วแม่ แม่ก็รู้จักไม่ใช่หรอ
รู้ดิ สมัยแม่นะ เป็นเพหนึ่ง นี่นี่เซียนเซียนขับรถโหไม่มีใครเก่งเกินแม่แล้ว แต่ว่าภาพมันสวยนะ อืม
<laughs> ถ้าเพย์หนึ่งสมัยนั้นแม่บอกว่าภาพสวยนะ แล้วแม่มาเจอเพย์ห้าสมัยเนี้ยแม่จะร้องว่า โอ้ my god
รอชิว ตอนเนี้ยเพห้ามันทำภาพสวย ขนาดที่แม่เห็นแล้วต้องร้อง โอ้ my god เลยเหรอ เหรอซีซ่า
ไม่รู้อ่ะแม่ มันต้องลองซื้อมาถึงจะรู้อ่ะ
คุยอะไรกันเหรอ
อ้าวน้ำขิง
คุยเรื่องเครื่องเกมมือขิงพอดีว่าไอ้เครื่องเกมเครื่องเนี้ยมันพังแล้วพวกเราก็เลยพูดถึง พี เอส ห้า น้ำขิง
อ๋อเหรอแม่จะซื้อเพย์ห้าเหรอ แม่รู้หรือเปล่าว่าเพย์ห้าภาพสวยมาก ความชัดระดับ แปดเค เลยนะ แถมมีเกมให้โหลดฟรีให้เล่นเยอะแยะมากมาย เวลาเล่นก็ลื่นปื้ดลื่นปื้ดแถมมีเกมรถแข่งที่แม่ชอบด้วยนะ ภาพสวยมาก
เดี๋ยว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 แล้วรู้ได้ไง ว่าแม่ชอบเล่นรถแข่ง
อ๋อ ก็เห็นแม่ชอบขับรถซิ่งอ่ะ ก็คิดว่าแม่น่าจะชอบเกมรถแข่ง ใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อ แล้วใครบอกเราว่าแม่จะซื้อเกม พี ห้า
เอาก็เห็นคุยคุยกันเรื่องเพย์ห้าก็คิดว่าจะซื้อ ดีใจนะเนี่ย
โหแม่ ถ้าแม่จะซื้อเครื่องเกมติดบ้านทั้งทีนะ ตอนเนี้ยก็ไม่มีเครื่องไหนเหมาะไปกว่า พี ห้า แล้ว
สรุปแม่ต้องซื้อเครื่องเกม PS5 ติดบ้านใช่ปะ
ใช่แม่ หนูว่ามีติดบ้านไปสักเครื่องก็ดีเหมือนกันนะ
เห็นด้วยแม่
พูดถึงเรื่อง PS5 นะแม่ เมื่อกี้หนูเพิ่งเห็นมาว่าที่ศูนย์อ่ะเขามีลดราคาอยู่ และที่สำคัญนะแม่ มันเหลืออยู่เครื่องเดียว ช้าหมดอดได้นะแม่
เหรอ แต่เดี๋ยวก่อน ชีต้ารู้ได้ไงว่าพวกเราอ่ะคุยถึงเรื่องเกม PS5 กันอ่ะ
อ๋อ ก็แม่อะเล่นคุยกันเสียงดังไปถึงหน้าปากซอยนู่นน่ะ หนูเดินผ่านมาเลยได้ยิน ก็เลยเอามาบอกเผื่อแม่อะจะสนใจ
รอลดราคาแถมเหลือครึ่งเดียวด้วยเหรอ หูยแม่พลาดไม่ได้นะถ้ามีคนมาแย่งไปก่อนอ่ะเดี๋ยวจะอดนะแม่
เออ จริงชิวก็พูดมีเหตุผลถ้าเราคิดที่จะซื้อเครื่องเกมแล้วอะแล้วถ้ามีคนซื้อตัดหน้าเราไปอะเราก็ต้องไปซื้อเครื่องที่มันแพงกว่านี้อะดิ
อืม เอาไงแม่เวลามันไม่รอใครหรอกนะแม่ ในระหว่างที่แม่กำลังคิดอยู่อ่ะอาจจะมีคนคิดแบบแม่สักสิบคนยี่สิบคนสามสิบคนหรือร้อยคนแล้วก็ได้นะแม่ แม่ถ้าแม่ช้านะ แม่อาจจะพลาด และแม่ก็ต้องซื้อของแพงก็ได้นะแม่ เอาไงแม่ รีบตัดสินเลย
เหรอ
ช้าหมดอดนะแม่
ไปซื้อเถอะแม่
เหลือเครื่องเดียวนะ
พวกเราพูดถูกปะไปซื้อกัน แต่ว่าจะไปซื้อที่ไหนอะชิต้า
อืม มีอะไรแม่
ไปซื้อที่ไหนอะ
เดี๋ยวหนูพาไปเอง ใช่ หนูพาไป
งั้นไปดิปะไปเร็วเดี๋ยวหมดเร็ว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  เอ้าไม่ไปกันหรือไงเดี๋ยวหมดเร็วเร็ว
ได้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 
ไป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  ได้มาแล้วโอ้ยเกือบไม่ทัน โหสมัยแม่นะยังเป็นเพหนึ่งอยู่เลยอะตอนนี้มันเป็นเพห้าแล้วอะมันดูทันสมัยดูสวยแบบ หรูหราเหรอ
แผนน้องนี่ได้ผลตลอด
แน่นอน
แผนอะไรอะ แผนอะไรได้ยินแวบๆ
แผนไรแผนไร
คิดเร็ว
อ๋อ พวกเราอะกำลังวางแผนกันอยู่ ว่าจะเอาไว้เครื่อง PS5 เนี่ยไปต่อจอไหน จะจอนี้หรือจะจอนู้น
เออเออ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช
เลยแม่ใช่ใช่
อ๋อแม่ว่าต่อตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนไกล
เกือบไปละ ทุกคนครับ เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปลอง PS5 กันนะครับ
ใช่ครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปพวกเรา แม่ไปลองเกม PS5 กัน
อ่ะไปดิเร็วไป
มายกมายกไป
ประกอบเลยไปประกอบเลย
ไปเลยไปเลยอยากเล่นเกมแล้ว